สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Everest รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ สีน้ำตาลคันนี้ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,484,000 บาทนะคะ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษบวกแพ็กเกจขึ้นมาอีก 60,000 บาทนะคะ ราคาจัดจำหน่ายสุทธิจะอยู่ที่ 1,544,000 บาทนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแพ็กเกจ 60,000 บาทลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะ 1 ลูกค้าจะได้กล้อง 360 องศารอบคันนะคะ 2 ลูกค้าจะได้ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่าง Stop and Go นะคะ มาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ แล้วก็ยังมีระบบป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ยังอัปเกรดหน้าจอเรือนไมล์นะคะจาก 8 นิ้วนะคะ เป็น 12.4 นิ้วนะคะ แล้วก็อัปเกรดหน้าจอ Sync 4A จาก 10.1 นิ้วนะคะ เป็น 12 นิ้วให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะขึ้นไว้ให้ด้านข้างนะคะ เรามาดูเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมของคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะว่าเราได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เอเวอเรสต์รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์พิเศษของเขาเลยนะคะ จะมีโลโก้คำว่าอักษรแอคริลิกนะคะคำว่าเอเวอเรสต์บนฝากระโปรงเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ติดอยู่ฝากระโปรงหน้ารถเลยนะคะทำให้รถดูเด่นแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ จะมีเพียงรุ่นเดียวเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ขนาดใหญ่นะคะ พร้อมฟอนต์อักษร FORD เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ มาพร้อมกับไฟหรี่แบบ LED ให้ลูกค้าอีก 3 ดวงนะคะ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งได้นะคะว่าจะเดินไฟก็ได้หรือไม่เดินไฟก็ได้นะคะ เอาแบบเท่ติดแบบเท่ๆหรือว่าใช้งานได้จริงด้วยก็ได้นะคะ ส่วนด้าน ด้านหน้าตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับไฟหน้าของเขานะคะ เป็นแบบ multi-reflector แบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันเป็นรูปตัว C ทั้งสองข้างขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ Ford เลยนะคะ วิ่งมาไกลๆนะคะ เราก็รู้เลยว่ารถคันนี้เป็น Ford นะคะ แล้วก็ด้านล่างสุดนะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ จากโรงงานเป็นแบบ LED นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ความปลอดภัยของเขานะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าอีก 4 จุดนะคะ ชายกันชนด้านล่างจะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับตัวรถสีน้ำตาลทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ดูเด่นดูหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตะขอลากจูงด้านหน้าให้อีกกับลูกค้าอีก 2 ข้างเลยนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าติดลมให้เพื่อนร่วมทางช่วยเรานะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารถรุ่นนี้มีอุปกรณ์อะไรตกแต่งเพิ่มเติมไปบ้างนะคะ เริ่มจากคิ้ว ขอบล้อเลยนะคะ ตัวนี้คิ้วตัวนี้จะเป็นคิ้วขนาด 3 นิ้วนะคะ มาจากโรงงานหรูๆสปอร์ตสปอร์ตเลยนะคะ ตัวนี้ตัดกับตัวรถสีน้ำตาลนะคะ ส่วนยางของเขานะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กสีดำเงานะคะ ตัวนี้ ซีรีส์ยางของเขานะคะ จะอยู่ที่ 255/55 R20 นะคะ ล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นยางกู๊ดเยียนะคะ ตัวนี้ บึกบึนแล้วก็แข็งแรงนะคะ ตัวนี้วิ่ง ยึดเกาะติดถนนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้ล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนแก้มข้างของเขานะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้คำว่าเทอร์โบนะคะ ตัวนี้พร้อมกับครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นสีเทากาไฟนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวขนาดใหญ่แบบ LED เลยนะคะทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะคะ ลูกค้าใช้รถได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ ตัวนี้ยังมามีกล้องด้านข้างให้กับลูกค้า แล้วก็ยังมีไฟส่องสว่างด้านข้างนะคะ เวลาลูกค้าเปิดปิดประตูรถลงขึ้นลงรถนะคะ ตัวนี้ทำให้ลูกค้ามองเห็นด้านข้างรถ แล้วก็ขึ้นลงรถได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ ด้านบนนะคะจะมาพร้อมกับราวหลังคาสีดำเงานะคะ ตัดกับรถตัวสีน้ำตาลนะคะทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคิ้วกันศาสตร์เราติดให้กับลูกค้าทั้ง 4 ชิ้นนะคะ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ 40 60 เลือกได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นดำมืดไปเลย 80 ก็เลือกได้นะคะ แล้วก็มือเปิดขนาดใหญ่สีดำเงาเลยนะคะ ตัวนี้รถคันนี้นะคะ เจ้าตัวเอเวอเรสต์จะเน้น ทุกชิ้นเลยนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ จะเป็นสีดำเงาเกือบทุกชิ้นเลยนะคะ มือเปิดของเขาเป็นสีดำเงาขนาดใหญ่นะคะ เปิดปิดประตูได้อย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ เพียงเรามีกุญแจอยู่ที่รถอยู่ที่มือนะคะ เราที่ตัวเราเราสามารถล็อกปลดล็อกรถได้เลยเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ แบบง่ายดาย บายๆนะคะตรงนี้ยังไม่หมดนะคะ ด้านล่างนะคะยังมาพร้อมกับโลโก้อะคริลิกนะคะคำว่าสปอร์ตนะคะทำให้บ่งบอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้เป็นเอเวอเรสต์รุ่นสปอร์ตนะคะ มาพร้อมบันไดข้างขนาดใหญ่สีดำพร้อมแถบกันลื่นนะคะ ทำให้ลูกค้าขึ้นลงรถได้อย่างปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษมาอีกบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับไฟเบรกแบบ LED เลยนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Ford นะคะ ปกติโดยทั่วไปโลโก้ Ford ของเรานะคะ ถ้าไม่ใช่รุ่นสปอร์ตนะคะ จะรองพื้นด้วยสีน้ำเงินนะคะ ตัดด้วยโครเมียม แต่คันนี้รองพื้นด้วยสีดำนะคะ ตัดด้วยโครเมียมเช่นเดิมนะคะ มาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD นะคะ เป็นสีโครเมียมทำรถดูสปอร์ตแล้วก็ดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ตัวนี้ตัวอักษรอะคริลิกด้านตรงกลางนะคะ จะเป็นอักษรคำว่า Everest นะคะ อยู่ตรงกลางให้กับลูกค้า บ่งบอกได้ว่ารถรุ่นนี้เป็น Everest นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องส่องถอยนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะคะ จะมีภาพโชว์อยู่ที่หน้าจอ Sync 4A ด้านหน้าเลยนะคะ ขนาด 12 นิ้วนะคะ จะมีเส้นกะระยะให้ลูกค้านะคะ มีเส้นสีแดง สีเหลือง สีเขียวทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัย เพราะว่าทำงานกับเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการถอยจอดนะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ ตัวนี้ทำไฟท้ายจะแบบสปอร์ตมากเลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเอเวอเรสต์เลยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED ขนาดใหญ่นะคะ สปอร์ตแล้วก็ดูหรูแล้วก็ดูเด่นมากเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ ตัว มีแผ่นกันรอยนะคะ ตรงฝาท้ายให้กับลูกค้านะคะ เวลาลูกค้าขนของขึ้นรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นพลาสติกกันรอยทำให้ฝาท้ายเราไม่เป็นรอยนะคะ เดี๋ยวแล้วก็มาพร้อมกับ kick sensor นะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าเปิดท้ายรถนะคะ ใช้เท้าเตะ ด้านท้ายหรือว่าเปิดจากรีโมทหรือว่าเปิดจากด้านในรถได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายดายสะดวกสบายนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มองรถ ครอบครัวเป็นรถ7ที่นั่ง ไม่เรียกว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวสปอร์ตตัวท็อป4x4 นะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้หน่อยก็ฝากเจ้าตัว Everest รุ่นสปอร์ตไว้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เอาไว้ ดูแล้วก็พิจารณาเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจ สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าทัก ID Line ด้านล่างนะคะ หน่อยได้ฝากไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าแคปหน้าจอมาก็ได้ค่ะว่าอยากได้แบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ เรายินดีบริการลูกค้าทุกจังหวัดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของหน่อยทุกๆคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะ ไม่พลาดรับชมคลิปดีๆของหน่อยทุกๆคลิปที่จะลงให้กับลูกค้าได้ชมนะคะสำหรับรถยนต์ Ford นะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ